มีใครเคยเป็นไหมคะ อยู่ๆ ก็รู้สึกน้อยใจขึ้นมาเฉยๆ ทั้งที่เรื่องก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรเลย ความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นได้กับทุกคนค่ะ แต่แทนที่จะปล่อยให้ความน้อยใจกัดกินใจเรา มาลองใช้วิธีเหล่านี้เพื่อเยียวยาหัวใจของเราเองกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง. กอดรับความรู้สึก แทนที่จะพยายามสู้กับความน้อยใจที่เกิดขึ้น ลองปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึกถึงมันอย่างเต็มที่ดูนะคะ การยอมรับคือการเริ่มต้นของการเยียวยา สอง. สำรวจต้นตอของความคิด ลองถามตัวเองดูว่า เรากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่ ความคิดนี้มาจากความจริงหรือมาจากความรู้สึกของเราเพียงคนเดียว การตั้งคำถามกับตัวเองแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพได้ชัดขึ้นค่ะ สาม. ปลดปล่อยอารมณ์ออกมา หาทางระบายความรู้สึกออกมาในแบบที่สบายใจ อาจจะเป็นการเขียนระบายความในใจ หรือพูดคุยกับเพื่อนที่ไว้ใจ การได้ปลดปล่อยจะช่วยให้ใจเราเบาลงได้จริง ๆ ค่ะ สี่. สื่อสารอย่างเข้าใจ ถ้าความน้อยใจเกิดขึ้นจากใครบางคน ลองคุยกับเขาด้วยความรู้สึกของเราเองดูนะคะ เช่น ฉันรู้สึกไม่สบายใจที่ แทนที่จะพูดในเชิงกล่าวโทษ การสื่อสารอย่างเข้าใจจะช่วยแก้ปัญหาได้ดีกว่าค่ะ ห้า. มองในมุมที่ต่างออกไป ลองมองเรื่องที่เกิดขึ้นจากมุมของคนอื่นดูบ้าง หรือจากมุมของคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ บางทีคุณอาจจะเห็นเหตุผลที่ต่างออกไปจากเดิมก็ได้นะคะ หก. ตอกย้ำคุณค่าในตัวเอง เมื่อน้อยใจเรามักจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเอง แต่จริงๆ แล้วคุณค่าของคุณไม่ได้ลดลงเลยค่ะ ลองนึกถึงเรื่องดีๆ หรือความสำเร็จที่คุณเคยทำได้ เพื่อเตือนตัวเองว่าคุณมีคุณค่าและสำคัญมากแค่ไหน เจ็ด. เติมความสุขให้ตัวเอง หากิจกรรมที่ทำแล้วมีความสุข เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจออกจากความน้อยใจ อาจจะเป็นการดูหนัง ฟังเพลง หรือการได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงที่คุณรัก การดูแลใจตัวเองไม่ใช่เรื่องยากค่ะ แค่เราเข้าใจและให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง ก็จะช่วยให้เรากลับมายิ้มได้อีกครั้งแล้วค่ะ